ครับสวัสดีครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Vios ปี 2007 นะครับผมเป็น Vios Generation ที่ 2 แล้วนะครับผมสีดำสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ครับ Toyota Vios ปี 2007 นะครับผม ตัวนี้เป็น New Vios แล้วนะครับเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับเป็น Generation ที่ 2 นะครับ รถสีดำสวยๆเลยนะครับผม สีเงาๆเลยนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับสปอยเลอร์มาครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ สีสันสวยๆเลยครับสีสันรอบคันผมให้ 90% เลยนะครับ สีดำก็จะเห็นริ้วรอยได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่คันนี้สีสวยเลยนะครับผม ล้อแม็กขอบ15นะครับเป็นล้อ New Vios แล้วนะครับ ยางโตโยปี18นะครับผม ไฟหน้าใสๆนะครับขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับผม สีเงาๆเลยครับส่องกระจกได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผม ภายในก็สวยๆเลยนะครับเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ เป็นเจน2แล้วนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักนะครับผม มีช่องไว้แก้วนะครับ ไม่มีแตกหักนะครับสมบูรณ์นะครับผม เบาะหลังก็สวยๆเลยนะครับผม ไม่มีขาดนะครับ ผมพื้นนะครับอยู่ครบหมดนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับ เดี๋ยวเรามาดูเบาะฝั่งซ้ายนะครับ แผงประตูสวยงามครับไม่มีแตกหักนะครับผม สวยครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ภายในสวยมากครับ มีจอไพโอเนียครบเรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับผม ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ มีจอไพโอเนียเรียบร้อยนะครับผมเสียงดังฟังเพราะเลยนะครับ นี่นะ เพราะๆเลยครับผม นี้กดดูเลขไมล์นะครับผมไมล์ 303,000 โลนะครับผม ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับเอา 303,000 โลหารกับปีรถนะครับ รถ13 ปีนะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับผม สวยงามนะครับ มีช่องไว้แก้วนะครับผม ซ้ายขวาเลยนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบหมดนะครับผม ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับ จอเป็นจอสไลด์ด้วยนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวแผ่นก็จะเด้งออกมานะครับผม พอแผ่นใส่เข้าไปก็จอก็จะขึ้นปกตินะครับ สมบูรณ์มากครับผม แอร์หนาวเลยครับ รถเป็นตัว J นะครับผม J ABS นะครับผม เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ ด้านขวานะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ รถมีช่องเก็บของนี่นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีพักแขนนะครับ ช่องเก็บของนะครับ มีที่ไว้แก้วด้านหลังนะครับผม เบาะหลังก็จะมีหัวหมอนแล้วนะครับผม สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับผม ล็อกกระจกก็ใช้ได้ครบหมดครับ เดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารนะครับ book service อยู่ครบหมดนะครับผมกุญแจ2ดอกนะครับนี่นะครับ รถลำดับที่2จากป้ายแดงนะครับผมนี่นะครับ เคยติดแก๊สถอดออกนะครับ เนี่ยครับเล่มชุดโอนครบนะครับผมซื้อกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ book service นะครับผมการดูแลเช็คระยะเข้าศูนย์ของรถคันนี้นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ ครบครับสมบูรณ์มาก ระบบไฟนะครับผม ใช้ได้ครบหมดครับ ที่บังแดดไม่แตกหักนะครับ ระบบไฟประตูนะครับใช้ได้ครบหมดนะครับผม สวยครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เบาะหนังสวยๆเงาๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆเลยนะครับผม เดินนิ่งๆเลยนะครับเครื่อง 1,500 cc นะครับผม รถไม่เคยชนนะครับผมนี่นะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผม LR นะครับอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ LR อยู่ครบหมดนะครับผม นี่นะครับเดิมสนิทนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับผม LR นะครับอยู่ครบหมดนะครับ เครื่องแน่นๆเลยครับผมไม่มีไอนะครับผม สปาห้องเครื่องสปาภายในให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ขับเหมือนรถใหม่เลยนะครับผม ท้ายเดิมสนิทนะครับผมไม่เคยชนนะครับ ท้ายเดิมสนิทนะครับผมไม่เคยชนนะครับผมนี่นะครับฝาแท้นะครับโตโยต้านะครับอยู่ครบหมดนะครับ ยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันบ้างนะครับตำหนิก็จะมีประมาณนี้นะครับ รอยขูดนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ มีประตูหน้าขวานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กันชนหน้านะครับมีสะเก็ดหินนะครับผม แอร์เย็นมากนะครับผมน้ำหยดเพียบเลยนะครับ มีลักยิ้มตรงนี้1จุดนะครับ แล้วก็มีรอยตรงสเกิร์ตหลัง นี่นิดนึงนะครับ ตำหนิก็ประมาณนี้ครับผม ไม่เยอะครับ สวยๆพร้อมใช้งานครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเบอร์โทร 0621919449 อีกเบอร์ 0652611151 นะครับผมรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ